<laughs> ตัวไหนตัวจริง
ก็หลังจากการลงมติกันแล้วนะเขาบอกว่าต่อเลยดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ต่อให้กันได้นะคือจริงๆไม่ได้อ่านเม้นต์หรอกผู้ชมเพราะว่าคลิปผมมาถ่ายทีเดียวแล้วค่อยลงนะแต่ว่าพวกผมปรึกษากันเองว่าเฮ้ยมันดีว่ะขอให้สัก part ละกันก็เดี๋ยวก็รู้นะครับนะว่าหลังจากเป็น assassin แล้วจะมันขนาดไหนถ้าเกิดว่ามันมีการผจญภัยแบบไม่น่าเบื่อผมก็จะต่อแต่ถ้ามันน่าเบื่อก็จะไม่ต่อแค่นั้นแหละนะฮะโอเคพี่ซีนเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับรายการพี่ซีทีวีและเกมเอ็นชาวเด็ดนะก็หลังจาก part ที่แล้วนี่เราอีก100 กว่าเมตรก็จะไปทำการปลดล็อกเป็น assassin ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราไปกันเถอะพี่พีวิ่งไปตามไอ้มิสเตอร์โรบอกแบบนั่งวิ่งไปถ่ายความโง่ไปก่อน
มันเป็น quest ไม่ใช่ความโง่
แล้วทำไมเราถึงไม่ตรงไป quest หลักทีเดียววะจะมา side quest ทำไมเนี่ย
ไม่เห็นมันอยู่ใกล้ๆไงมันก็น่าจะได้ EP เหมือนกันปะนี่ เฮ้ย dungeon มันเป็นสุดยอด dungeon ว่ะเจอมอนใหม่ๆด้วย
เดี๋ยวกูไปแป๊บนึงดิรอกูก่อนดิ
5 minutes later.
เฮ้ยตรงนี้ประตูลับบุ้มประตูลับ
เปิดดิเฮ้ย
เฮ้ยของเก็บเลยโอ้ยเก็บ
เอาไม่มีนั่นไง
ไฟ เวทมัน
เฮ้ยเวทมันไฟเอาไปดิ
เชี่ยเวทไฟ
คือเอากระทำ
เฮ้ยมีไฟแล้ว
เดี๋ยวเราใช้กับมันนะ วิ่งแมงมุมพี่มันต้องแพ้ไฟแน่เอาเลย
เชี่ยว
โอ้ย
เราตายเลย โอ้ย
กูนี่เดี๋ยวกูจัดการให้เฮียแม่งเก็บชิบหายเลยเฮียมอนตี
เฮียน่ากลัวจังเลยเฮ้ยมันตัวต้องตาโอ้ยมีไฟให้ด้วยดูดิ
มันมีไฟให้ระหว่างทางอ่ะ นั่นอะไรวะ เฮ้ยแม่งกล่อง โบราณ
เฮ้ย
อ๋อเป็นสำหรับก่อสร้างเว้ย
อ๋อ
เอาเก็บไปให้เบเกตแล้วกัน
บล็อกกระดู
ตอนนี้ถามว่าเบเกตอยู่ไหนเบเกตสร้างบ้านนะส่วนพวกเราสร้างตัวเราไป quest หลักกันดีกว่าวะกูจะได้กลายเป็น assassin นาทีถ้า part นี้ไม่เป็น assassin กูอาจจะไม่ทำต่อแล้วนะ มันอยู่ข้างล่างนั่นเลยเหรอ
เฮ้ยมันเป็นบอสบุ้ม
อ้าวเดี๋ยวเขาสู้เดี๋ยวเขาสู้เรารอ
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
อะไร
ข้างหลัง
เฮ้ยชุดมึงแม่ง
ผมมาเพื่อ
โอ้หมอนแม่งโคตรเยอะเลยมาช่วยได้ปะ
ใจเย็นดิลึกขึ้นมาก่อนดิ
ว้าโดนทีเดียวตายเลยอ่ะแม่งแรงมาก
ไม่เป็นไรรอพี่ๆมาเอา
ไม่เป็นไรรอพี่ๆมาเอาเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเถอะนะตอนนี้เรามาเป็นปาร์ตี้แล้วโอเคทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมมาเรียบร้อยแล้วนะไหนมึงจะไปยังไง
เราตามมาเราตามมา
โอเค
แต่ว่า stamina หมดแล้วดูดี
ใช่เราระวังหมดระวังหมดพอถึงพื้นกดคลิกขวาเลยแล้วเราลงดีๆเนี่ยลงตรงกูลงตรงกูลงตรงกู มอนเยอะมาก
เราต้องค่อยๆทีละตัว
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
เริ่มจากธนูก่อน
ผมแบบเรื่อง3เลย
ไม่กลัวไปเกตเราสู้ได้นะ
เฮ้ยขึ้นที่โล60เลยก็ดีมาก
ระวังข้างหลัง
พี่บุ๋มตีหลังพี่
ผมกด control พุ่งอ้อมหลังมันได้นะ
เราอยู่ในชาวได้แค่5 นาทีไปเถอะ
ลงละผมลงละ
กูลงมาละอ่ะ
อุ้ยดันบัลล่มเลย
พี่ลงมาข้างล่างเลยพ่อ
ได้
เฮ้ยเหมือนเป็น boss fight เหมือนเป็น boss fight เลย
รถไฟเหรอ
สภาพแม่งดูแบบจัดเรียงมาอย่างสวยงามเลยอ่ะ
เหมือน อะไรยืนอยู่นั่นแหละ
โอ้ พี่มาแล้วพวกกูไม่กล้าเข้าไปมันต้องมีจอมเวท
เออพวกมึงมียาไหมวะ
ยาดูแป๊บ
มี
กูแย่อยู่อะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
โอ้ยบอสเฟลทันเดอร์นี่
เฮ้ยไอ้กูได้ใช้แน่เวทมนต์ไฟ
โอ้ยบล็อกไม่อยู่โอ้ยบล็อกไม่อยู่
โง่ยทีละร้อยเอ้ยได้อยู่
ระวังนะบล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้ต้อง
เรา ต้องหลบ
เฮีย
ไม่เป็นไรเล่นเป็นบอลทันเอา
หลบอย่างเดียวบล็อกไม่ได้
ตีมา นี่
ตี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 
ใช้ธนูยิง
เฮ้ย
นี่แหละไปตี
เลย
ยิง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 
ไปตีเข้าไปตีแล้วเข้าไปตีแล้ว
ยิงเลยยิงเลยโอ้
อุ้ยเฮีย
โอ้
เฮ้ยมึงเฮ้ยเกมแม็กมันไว้ของบอส
ย เฮ้ยของ
เฮ้ย
อะไรขวานอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ยาก
อ๋อสองมือเอาไปเลยผมไม่เอาผมต้องถือโล่
เกียมันชื่อว่ากิโยติน
ตรงนี้คืออะไร
เวลสามยังไม่เวลสามอีกเหรอ
ไอ้นี่มันบอกให้ทำลายรูท
ยัง
เฮียกิโยติน
ไป skill point เลย
เฮ้ย เวลสามแล้วมาแล้ว
โอ้ยเลเวลไม่ขึ้นแต่ว่าได้ skill point
ไม่ได้ skill point
รอบโจมตี10 เท่าเฮ้ย ขอดูดิรอบโจมตี10
เฮ้ย
เท่าหา
ไปลองไหม
สักตัวดิเออหาสักตัวดิ
ไปลองตัวข้างบนไหม
เออไปดิไปเรามาเพื่อการนี้อยู่แล้วอ่ะ
อย่าวิ่งจน stamina หมดนะมันรีช้ามันต้องแบบเหลือไว้หน่อยนึง
เน็ตหลุดเลย
เราบอกไปแล้ว
เฮ้ยเข้ามาได้เราไม่เป็นไรหรอกเกมมันธรรมดีอ่ะไม่เหมือน Power
เฮ้ยข้อมูลไม่ save ด้วย
หมายความว่าไงอ่ะหมายความว่าไม่ได้ skill เหรอ
เออกูไม่ได้ skill
No way
แล้วของในตัวหายหมดเลยที่ไปเก็บมาเมื่อกี้
ถ้าหลุดไปแล้วก็ไม่สามารถ save ได้อย่างนี้น่าจะเป็นข้ออ้างในการจบ part ของพวกเรานะ โอเคครับทุกคนถึงจุดนี้เนี่ยเบเกตก็ warp กลับไปหาพี่พีเพื่อที่จะให้ของใหม่แล้วก็ไปเดิน quest ต่อนะแต่ด้วยความที่ผมอยากจะเห็นไอการโจมตี10 เท่านั่นก็เลยขออยู่ลองสักหน่อยตัว
ที่เก็บแบบที่เก็บมาเมื่อกี้
ไกลละไกลละไกลละมึงไกลละมึง
อ๋อทำใจพี่
โอ้ยตีเดียวตายเหี้ย
กี่ล้าน
หมดหลอดเลยอะไรไม่รู้แต่10 เท่าแล้วอะ
มันจะไปอยู่ที่พี่ตายตรงนั้นแหละลงไปเอา
ไม่ตายไม่ตายไปเกตคือพี่หลุดเว้ย
ช่างมันแต่งั้นไปตรงนี้กันดีกว่ามาว่ามาหาผมเราไปที่ใหม่กันดีกว่า
แป๊บนึงเอากูตายเลย
แล้ว
ตายไปแล้วสินบุญนี้สเตลแตกเลย แม่งกูมาแล้วไอ้เหี้ย
มาไหนมาไหน
หมายความว่าไงวะ
5 minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมายังหอคอยตะปิงแลนด์ที่ไปสนกับพี่พีมานะก็ในนี้มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกเบเกตมันก็แค่ให้เราเปิดประตูในพวกพี่เปิดเอาไว้แล้วคือไม่ต้องอะไรหรอกเราแค่เดินเข้ามากล่องพวกนี้ก็จะไม่มีของอะไรเลยเพราะพวกพี่ก็เก็บไปหมดแล้วนะ พี่พีแม่งเยี่ยวนานวะ เจียวแม่งมีอยู่ในเยี่ยวนานอยู่ <laughs> มาเลย <laughs> มาเลยเฮีย
เพิ่มมาละ
โอเคพี่พีเข้ามาได้แล้ว
อะไรวะ
ไม่บอก
อะไร เราจะไปถึงไม่บอก อะไรวะ
ไม่รู้ดิ
ต้องไปตรงไหน
พวกกูเข้ามาแล้วเนี่ยไปเกณฑ์แล้วก็วับตรงนี้แล้วทีนี้มันจะติดปัญหาอยู่นึงก็คือตอนกูเข้ามากับพี่พีอ่ะมันจะมีประตูนึงที่ต้องยิงอ่ะ
ใช่เราต้องยิงอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เลยไปเกตนั่นน่ะ
ไหน
ประตูเยี่ยเนี่ยมันคือทางไปต่อประตูเนี่ยมันต้องยิงข้างบนนั่นน่ะซึ่งพวกพี่ก็ทำกันแล้วอ่ะแต่ก็แบบว่ามันไม่ยอมเปิดให้พวกพี่ทีข้างบนมันจะมีแท่นในการเปิดประตู
ที่
โอเคพวกกูแม่งโง่แล้วล่ะพี่
อะไรวะ
มันก็แค่กระโดดข้ามมาแล้วมันก็เข้ามาได้อ่ะ พวกกูแม่งโง่แล้ว
ก็มาคิดอยู่ว่ายิง
ไหนวะ
ไอ้ไปเกมมันไปทางนั้นแหละมันก็แค่กระโดดขึ้นไปอ่ะ
วัดกระโดดขึ้นไปได้ยังไงวะ
กะจะไหวดีพี่
ไหนวะ
อย่าพี่ต้องโค้งไปวงกลมเพื่อเป็นมุมโค้งเพื่อให้
เฮ้ย
นั่นแหละเป็นมุมโค้ง
เฮ้ยไอ้โง่ไอ้บูมไอ้โง่
เฮ้ยเฮ้ย
ใช้ skill play ทั้งหมดของมึงอะ skill play โยกังอะ
ตรง
อย่าบังกูดิ มึงจะยืนบังทำไมอ่ะ
นี่ต้องโชว์ให้บูมดูอีกรอบ โชว์อะไรบูมดูดิ
นี่
ไม่เก็ตเลย
กด spacebar ค้างอย่ากดนิดเดียวกดค้างมันถึงโดดสูง ไปไป
นี่ ไอ้กูว่าตัวกูมีปัญหาไอ้เหี้ยหรือเป็นที่อาชีพวะ
เดี๋ยวดูบูมดูนักมายากล เฮ้ยมันโดดได้แล้ว
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยไปละไอ้สัตว์
เอาแล้วกูตกแทน <laughs> ตกแทนเลยกูตกแทนเลย
เอาดูนี่ save เลยโอเคเราลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทำการ warp ดีนะพวกกูไม่ใช้ของทั้งหมดในการยิงประตูนั่นน่ะ
สมบัติที่นี่มันต้องสุดยอดมากๆแน่ๆเลยดูมีกับดักด้วย
เออว่ะ
เปิดประตูเลย
ไปกันเถอะพวกเรา
โอ้ยเขาไม่ของหรือเปล่าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สื่อสารกับเปลวเพลิงที่ warp เหรอ
แค่จุด
เราได้ข้อมูลโบราณเลยสักอย่างมา
warp จุด warp จุด warp อัปเดตภารกิจแล้วไหนดูสิ
ใครสนใจข้อมูลโบราณดูสิภารกิจอะไร
โอ้ยวงอย่างใหญ่เลยต้องเป็นบอสอีกแล้วแน่ๆเลย
เออว่ะ
แต่ว่าผมต้องไปตรงนี้ก่อนเพื่อที่เราจะทำจุด warp เพิ่มได้พี่ไปกันเลยเดี๋ยวผมไปอีกที่หนึ่ง
โอเคงั้นพี่ไปกันเลย
แล้วเราจะไปกันได้ยังไง
มึงเห็นด้านขวาไหมที่เป็นอะไรเอ่ยห้องลับโบราณนักล่าสัตว์เห็นไหมอ่ะเพียงแค่เราไปที่บ้านเลเวลหนึ่งแล้วเราเดินตรงไปขวาแล้วก็จะไปได้แล้วไปเถอะกูต้องการ
อ๋อเออ
โชคดีพี่
ตีมอนเว้ย
5 minutes later.
เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราเองอ่ะ
โหแต่มันอยู่ไกลมากเลยนะ
นี่ตรงนี้
อ๋อห้องไอห้องลับโบราณเนี่ยนะ
เออลองดูไหมไปละ เฮ้ย
ไปละ
เฮ้ย
ปุ้ม
เฮ้ยไอ้ล่อนลงเลย
โอ้ ยล่อนลงไปเลย
เฮ้ยมาแล้วอ่ะอยู่ที่ไหนสักแห่งอ่ะเอาแล้วพวกกู
เอาอยู่ในชาวเลยเอาพี่บูมอัปเกรดตัวละครเหรอ
แม่งผจญภัยแล้วอ่ะเฮีย
เฮ้ย ใกล้ถึงละเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเนี่ยตรงนี้ข้างบนก็ถึงแล้ว เฮ้ยพี่ หุยเวล5เลยอ่ะ
เวทมนต์เวทมนต์
ถ้าไปบุม stealth อาจจะตายแล้วทีเดียวอ่ะ
โอ้โห ตีไปทำ damage ไป
ทำไมผมได้ยินเสียงกิ้งกิ้งกิ้งมาถึงตรงนี้เลย
นี่ไง เฮียวิ่งพี่62เอาแล
โอ้ยได้เยอะจัง้เลย
ว เอาแล้วล่ะพวกกูออกนอกเส้นทาง
เฮ้ยเราออกจากชาแล้ว
<laughs> นี่ไงได้แล้ว
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ไปยังไงนะเห็นผมไปโอ้ยปราสาทอย่างใหญ่เลยเห็นเรามาอยู่ด้วยกันเลย
ฮะ
อยู่ข้างบนน่ะ
ไปเกณฑ์มาเร็วกว่าเราอีก
5 minutes later.
ห้องลับโบราณนักล่าสัตว์เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วนักล่าสัตว์
ไอเอาตัวข้างบนก่อนมีไม้กระทา
เฮ้ยด้านหลังเต็มเลยอ่ะเอาตัวข้างบนกันแล้วกัน
โอ้ยแต่หมดแต่หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แพรรี่เลยเรียบร้อยโคกใหญ่
เฮ้ยสายกูแม่งไม่เหมาะกับการเล่นเป็นทีมเลยอันเลิศก่อนเสมอ
ไม่เป็นไรมัน reset skill ได้เสมอถ้าอยาก
ใช่เออใช่เออ
ใช่ เราแค่ต้องกลับไปที่บ้านเพื่อไป reset skill
อ้าวอย่างนี้กูรีเลยกูไปเป็นนักกีฬาเลยว่ะ
อุ้ย ทีม
เหมือนเล่น Conan Exiles เลยเนาะ
นั่นดิ
ความรู้สึกพอๆกันเลยอ่ะ
นี่มันที่ที่เราเกิดนี่หว่า
บอสไฟอะเปล่า
เขาบอกตำแหน่งอยู่ข้างล่างไปเกต
เฮ้ยได้ละ
นี่ตรงนี้ นี่ได้แล้วเป็น hunter
โอ้
เรามาปลดล็อก hunter เฉยๆอ๋อแค่นั้นเอง
เออว่ะกูต้อง reset สาย skill กูนี่ว่ะ reset แต้มทักษะลาก่อน assassin ในเงามืด
อ้าวไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ
นักกีฬา <laughs> กระโดดโจมตีสามารถกระโดดโจมตีได้นี่ไงกระโดด2 ครั้งความแข็งแกร่ง ทุบ เฮ้ย โอ้ยมีท่าใหม่ด้วยมาแล้วล่ะพี่บูมผู้นี้ <laughs>
ทำไมกูกด warp ไม่ได้อ่ะเกิดอะไรขึ้นวะ
อยู่เฉยๆว่าไม่ได้
อยู่ในเชาไง
อ๋อเหรอ
แม่งพุ่งลงไปเลยโอ้โหกูเป็นกวาดล้างค่ายเว้ยนี่แหละภารกิจของลูกผู้ชายเจ้ นี่ไง ว้าย
เอ้ย
แม่งไอ้แม่งอัพแล้วไปแกดูดิเฮ้ยเฮ้ยหัวยัก <laughs> พี่มานี่มานี่ดูโดดข้ามหัวเลย
ไอ้เหี้ย
บอส
ฮะ
ตามมา
เจอบอสเหรอ
ให้มีหลุมบอส
ไอ้ไปเก็บดู
ฮะ
นี่ดู
จะโดดใส่เลย
โดดข้ามหัวไอ้รู้ได้ไงวะแม่งไอ้ โมโหเลยเฮียไหนบอสวะโอ้โหกูเปิดดู map แม่งถ้าว่าจะขอบสี่เหลี่ยมเป็นขอบ map แล้วก็อุ้ยเราจะเปิดกันถึงไงหรือต้องโกงวะ
สรุป
ฮะอะไรนะ
มาตามมา
5 minutes later.
รีเพฟ เสีย stamina หมดเดี๋ยวตายก่อน
โอ้นี่เกมแม่งสุดยอดเลยวะเฮียการเคลื่อนไหวแม่งอิสระกว่า Palworld อีกนะเนี่ย ไอ้
ไอ้เหี้ยแม่งกลับมาพาเบอร์อีกแล้ว
กูแม่งขี้ด่าเกมเฮียนี่ชิบหายเลยรู้จักเกมพาวชาวป่ะผู้เล่นถึง50 ล้านคนต่อวัน
ควาย พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
เฮ้ยแม่งเอ้ยเล่นเกมเฮียได้10 part น่าจะพูดคำนี้200 ที
เย้ย
2,000 years later.
ผมไปเข้าถ้ำเมื่อกี้แล้วดูผมได้อะไรมา
เอา
อ้าวโดนหลุมดักควายเลย
เอาหลุม บุกกูเลยทีเดียวบุก
ไปเลย
กูเลยทีเดียว
กูโดนได้2 ทีว่ะ
แม่งเอ้ยโดนหลุมดักควาย
พี่บุ๋มดูดาบที่ผมได้มา
เฮ้ยดาบอะไรอ่ะ
ดาบไฟ
เฮ้ยเล่นโกคู
เอ้ยเก่งพี่ขอใช้หน่อยดิ
นี่ไม่ผมได้ไม้กระทาเลเวล3ให้พี่พี
แล้วเล่นโกคูเคียวจิโร่มีอะไรไปเก็ต
พี่มีดาบมือเดียวมาให้ผมเลย
พี่มี <laughs> ดาบร่องแรงไปเก็ต
หลับรถแรก
เอามาก่อนก็ได้เอามาก่อนก็ได้
เฮ้ยดาบโหยหวน เฮ้ยกูเอามาแล้วไอ้นางลุยเลยไม่สนใจเปิดประตูทุกห้อง โอ้มอนก็คือ monster จริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นแบบว่าโจมตีกากๆแล้วก็ตายไปอ่ะ เป็นเกมที่ดีจริงๆอ่ะ แม่งสนุกกว่า Palworld อีก
ไอ้เหี้ยหยุด
เฮ้ย
เฮ้ย
บาตาซานักเล่นเล่เปรท่านี่แหละของพี่พีแล้วล่ะ
แล้ว
NPC ตัวนี้มีบอสไหมมีบอสไหมมีบอสไหม
ไม่มี
ไม่น่ามีไม่น่ามีไม่น่ามี
ไม่มีอะไรเลย
มันน่าจะให้แต่พวกของเล่นได้ประทัดเนี่ย
โอ้ไม่มีอะไรเลยเปิดประตู
ว่าเอาไปได้ไหม
โอ้ย วิวแม่ง โอเคพี่ซีนเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการเล่นทีวีและเกม Palworld ของเราก็เป็นยังไงกันบ้าง ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะใครที่คิดว่าควรจะมี part 3ก็ลองเม้นต์กันมาดูแล้วกันนะแต่ว่ากูค่อนข้างที่จะแบบว่าอยากจะโดนอะไรที่มันเร้าใจกว่านี้ก็คือตามสไตล์ไม่อยากจะแบบว่าโอเออะไรนานมากมายนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปเลย thank you ณจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ไป